สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกับมิสโมแล้วค่ะ มื้อนี้มิสโมพาสามีมาซื้อจักรยานค่ะ อยู่ฝรั่งเศสเป็นหน้าร้อนแล้วค่ะ ฝรั่งเศสเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ พากันไปขี่จักรยานเนาะค่ะ มีหลากหลายราคาให้เลือกเนาะค่ะเนาะ สวยนะคะจักรยานอยู่นี่ ตัวนี้สวยค่ะ แล้วมิสโมสิพาเบิ่งรอบๆเนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สิเป็นนั่น จักรยานไฟฟ้าค่ะ หม้องนี้สิเป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะ ราคา โอ้ หนึ่งพันค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าค่ะ คันผู้ใดมักเลขเก้านี่สวยงามเลยค่ะ อืม เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ชมไปเรื่อยๆ ราคาของจักรยานอยู่นี่เนาะค่ะ จักรยานเป็นอิหยังที่ราคาสูงมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ตัวนี้หกร้อยสี่สิบเก้า ตัวนี้สิเป็นจักรยานเสือภูเขาเนาะค่ะเนาะ ราคาสิสูงมากๆเลย ที่รัก ที่รัก put inside your pocket. ตัวนี้สิลดราคาจ้ะ สวยค่ะ อันนี้เป็นจักรยานธรรมดาค่ะ บ่แม่นของแบบเสือหมอบเสือภูเขาค่ะ แต่ว่าก็เป็นเสือภูเขาอีกชนิดหนึ่งค่ะ มีหลากหลายราคาให้เลือกเนาะค่ะเนาะ อะไรอู้ Downstairs อืมเดี๋ยวมิสโมต้องขอไปเนาะค่ะ สามีเลือกจักรยานได้แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ จ่ายเงินแล้วค่ะ เฮ็ดการ์ดแล้วเรียบร้อยแล้ว เอาจักรยานกลับบ้านค่ะ แต่ว่าจักรยานบ่ได้ตั้งศูนย์ค่ะ เพราะว่า อ๋อ the man he want um he want to come here but he have produit. ชอบไหม Turn around one round สิ อืม
Take, take, take well.
อืม งามบ่จ้าจักรยานใหม่สามี Total combien? Sept cents combien ที่รัก
Ben non, cinq cents.
No total แม้ the first price.
cinquante.
Sept cent cinquante เจ็ดร้อยกว่ายูโรจ้ะลดลงมาเหลือห้าร้อยยูโรจ้ะ
Can put inside, hein.
อืม
Vas-y, là.
ซื้อแล้วก็เอาจักรยานใส่รถจ้ะ มันบ่แม่นรถกระบะคือบ้านเราเนาะคันเป็นรถบ้านเราสิเป็นรถกระบะเนาะค่ะเนาะเอาใส่ท้ายรถแล้วก็แล้วเนาะค่ะเนาะ
She can put or not? No. Ah, what the fuck?
โอเคเนาะค่ะเนาะ สามีมิสโมก็ได้จักรยานไปแล้วค่ะ จ่ายไปแล้วในราคาห้าร้อยยูโรค่ะ มิสโมกะสิขอลาไปขี่จักรยานกับสามีก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดมีคลิปขี่จักรยานกับสามีมิสโมสิเอามาลงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าบรรยากาศบ้านหรือว่าบรรยากาศอยู่ชนบทของฝรั่งเศสนี่เป็นจั่งใดเนาะค่ะมิสโมสิไปขี่จักรยานอยู่ริมทะเลค่ะมื้อนี้ก็มิสโมก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่เยซุยมิสโมด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีขอบคุณทุกๆท่านที่ที่รับชมวิดีโอของมิสโมนะคะ บ๊ายบาย ไปละ